ท่านผู้ฟังคะตามที่รัฐบาลนั้นมีโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตและเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ตั้งแต่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายนเนี่ยนะคะเพื่อ ให้ประชาชน สามารถใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้สะดวกขึ้นเนี่ยค่ะก็ เปิดให้ประชาชนย้ายที่อยู่ในทะเบียนบ้านได้นะคะโดยสามารถแจ้งย้ายที่อยู่ตามทะเบียนบ้านได้ที่อำเภอหรือสำนักงานเขตก่อนที่จะลงทะเบียนสมัครดิจิทัลวอลเล็ต1วันนะคะอย่างเช่นจะลงทะเบียนวันที่3สิงหาคมก็ต้องย้ายทะเบียนบ้านให้เสร็จก่อนวันที่2สิงหาคมนะคะซึ่งปัจจุบันวิธีการย้ายทะเบียนบ้านสามารถทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกด้วยค่ะ สามารถย้ายปลายทางได้นะคะ เรื่องนี้เนี่ย นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มีการสั่งการกรมการปกครองนะคะโดยเฉพาะฝ่ายที่ทำหน้าที่ดูแลด้านทะเบียนราษฎรอำเภอสำนักงานเขตให้การสนับสนุนอำนวยความสะดวก ให้กับประชาชนนะคะที่ต้องการจะย้ายที่อยู่ในทะเบียนบ้าน โดยเฉพาะในช่วงของการเปิดให้ลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตค่ะอันนี้เพื่อให้สามารถใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้สะดวกขึ้นตามนโยบายของรัฐบาล